สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Let's Talk นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไต้หวันนะฮะ ดังนั้นก็คิดว่าจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับไต้หวันมาแบ่งปันกับเพื่อนๆบ้างนะฮะ สมัยเด็กๆผมอยู่ที่ไต้หวันตอนอายุตั้งแต่ หก ขวบจนถึง สิบสอง สิบสาม ขวบนะครับ ดังนั้นนี่ไต้หวันก็จริงๆก็เปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของผม เพื่อนๆคงรู้จักไต้หวัน แต่ว่าไต้หวันนั้นเพื่อนๆรู้จักดีแค่ไหนฮะ จริงๆแล้วไต้หวันเป็นเกาะนะฮะ เล็กๆถ้าพูดถึงเล็กเนี่ยเพื่อนๆอาจจะถามว่าเล็กแค่ไหนล่ะ พูดง่ายๆก็คือประเทศไทยของเรามีขนาดใหญ่กว่าไต้หวัน สิบสี่ เท่า ดังนั้นก็คือประเทศไทยหนึ่งประเทศเท่ากับ สิบสี่ ไต้หวัน สิบสี่ เกาะไต้หวันนะครับ แล้วไต้หวันมีประชากรประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคน แต่ประเทศไทยมีประชากรอยู่ประมาณตีกลมๆสัก เจ็ดสิบ ล้านคนแล้วกันนะครับ ดังนั้นความหมายก็คือในพื้นที่ที่เล็กกว่าถึง สิบสี่ เท่า แต่มีประชากรน้อยกว่าเราเพียงมีแค่หนึ่งในสามของประเทศไทย นั้นความหมายก็คือว่าเขามีประชากรที่หนาแน่นกว่าประเทศไทยเยอะนะครับ แล้วประเทศไทยเนี่ยคนรู้จักไต้หวันนะฮะ แต่หลายๆอย่างที่ไม่รู้ก็คือว่าจริงๆแล้วไต้หวันเนี่ยยังไม่ใช่ประเทศนะครับ เพราะว่าสาเหตุดังต่อไปนี้นะฮะ ในอดีตเนี่ยไต้หวันยังอยู่ในสหประชาชาตินะฮะ ในขณะที่ไต้หวันอยู่ในสหประชาชาติเนี่ยมีโอกาสอันดีงามที่สามารถที่จะประกาศเป็นประเทศที่เอ่อเอกเทศนะฮะ แต่ไต้หวันไม่ได้ประกาศนะฮะ ไม่ได้ประกาศเอกราชนะฮะ ยังคงเมนเทนตัวเองว่าเป็นไต้หวัน โดยที่ merge เอาประเทศจีนกับไต้หวันไว้อยู่ด้วยกัน ด้วยความหวังที่ว่าในอดีตด้วยว่ารัฐบาลของไต้หวันยังมีความหวังที่จะกลับไปลุกคืบเพื่อเอาคืนจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองนะฮะ แต่พอตอนหลังสถานการณ์กลับพลิกเมื่อวันเวลาผ่านไป เนื่องจากจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมีสถานะเป็นประเทศที่ใหญ่กว่า อำนาจต่อรองที่มากกว่า และเมื่อวันวันเวลาผ่านไปเนี่ยจากเดิมที่ไต้หวันเป็นไต้หวันเป็นผู้ที่อยู่ในสหประชาชาติก็กลับกลายเป็นว่าประเทศจีนเข้าไปอยู่ในสหประชาชาติแทน แล้วไต้หวันเนี่ยหลุดจากการเป็นสมาชิกสหประชาชาติซะนั้น <laughs> เรื่องนี้มันก็คือกลายเป็นว่าพอประเทศจีนเข้าไปสู่สหประชาชาติเนี่ยประเทศจีนก็ประกาศให้โลกรู้ตลอดว่าไต้หวันเป็นหนึ่งในแผ่นดินของประเทศจีนไม่สามารถแบ่งแยกได้นะฮะ แล้วไต้หวันก็พลาดเรื่องเงื่อนเวลาในการที่จะเป็นประเทศไปแล้วนะฮะ ถ้าไต้หวันฉวยโอกาสตอนที่อยู่ในสหประชาชาติแล้วประกาศความเป็นประเทศเอกราชเนี่ยก็ทุกวันนี้อาจจะมีประเทศไต้หวันก็เป็นได้นะฮะ แต่มันผ่านไปแล้วนาทีทองนั้น นั้นทุกวันนี้เนี่ยการที่ดำรงอยู่ของไต้หวันก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึง ก็คือ ไม่รู้ว่าตกลงเป็นประเทศหรือไม่ใช่ประเทศนะก็ตอนนี้จีนแผ่นดินใหญ่ก็พยายามที่จะควบรวมประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ร่วมกับเกาะไต้หวันให้ได้นะฮะแต่นั่นคงเป็นเรื่องในอนาคตแล้วก็เป็นเรื่องทางการเมืองซึ่งผมก็ไม่อยากจะเข้าไปแตะนะฮะอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดนะแต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆเคยมาไต้หวันเนี่ยผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ได้อยู่ในวงการ อุตสาหกรรมไฮเทคแล้วก็คือน่าจะมาท่องเที่ยวนะเพราะว่า ไต้หวันตอนนี้เขามีเด่นๆอยู่ที่อุตสาหกรรมไฮเทคนะพูดง่ายๆก็คือพวกเซมิคอนดักเตอร์นะเขาจะมีความเด่นจะมีความเก่งและล้ำสมัยส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยสมัยตอนที่ผมอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยค่าเงินไต้หวันเนี่ยจะเป็นเพียงหนึ่งในสองของเงินบาทพูดง่ายๆก็คือหนึ่งบาทไทยแลกได้สองไต้หวันนิสดอลลาร์นะฮะแต่ทุกวันนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นตรงกันข้ามก็คือเงินไต้หวันจะใหญ่กว่าเงินไทยโดยที่ หนึ่ง ไต้หวันดอลลาร์เท่ากับหนึ่งบาทสิบสตางค์นั่นก็เท่ากับว่าเขาใหญ่กว่าเราประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองดังนั้นถ้าผมถามเพื่อนๆว่าลึกๆแล้วลึกๆแล้วไต้หวันเนี่ยมันมีความน่าสนใจอย่างไงผมก็ถือว่าคลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องไต้หวันให้ฟังนะฮะไต้หวันในอดีตเนี่ยหลังจากที่พรรคก๊กมินตั๋งนะฮะหรือว่าพูดเป็นแมนดารินคือโกมินตั๋งเนี่ยนะนำโดยที่เราคุยกันเป็นดอกเตอร์ซุนยัตเซนนะฮะภาษาจีนแบบแมนดารินเขาเรียกว่าซุนเหวินนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่ประกาศเอกราชให้คนจีนนะฮะดังนั้นก๊กมินตั๋งเนี่ยนำโดยซุนเหวินเนี่ยนะก็มีการเขาเรียกว่าโค่นระบบกษัตริย์นะฮะของราชวงศ์ชิงของเมื่อประเทศจีนนะฮะแล้วก็กลายเป็นประชาธิปไตยเมื่อกลายเป็นประชาธิปไตยก็เริ่มปกครองประเทศแต่เนื่องจากว่าจีนแผ่นดินใหญ่เป็นประเทศที่ใหญ่มากแล้วก็มีความหลากหลายค่อนข้างสูงนะ นั้นความสงบสุขก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเมื่อเกิดพรรคคอมมิวนิสต์เกิดขึ้นนะฮะ พอช่วงนั้นก็ข้าวยากหมากแพงเนาะพรรคคอมมิวนิสต์ก็พยายามที่จะ ยึดครองและปกครองประเทศแล้วทางด้านก๊กมินตั๋งนะก็พ่ายแพ้แล้วถอยร่นจากจีนแผ่นดินใหญ่ค่อยๆถอยค่อยๆถอยค่อยๆถอยโดยการนำของนายพลเจียงไคเชกนะหรือว่าจางจงเซิงนั่นเองซึ่งการทำไม ตอนแรกพูดว่ามี ซุนเหวินหรือซุนยัตเซนเนี่ยนะฮะ แล้วตอนหลังทำไมกลายเป็น นายพลเจียงไคเชกก็เพราะว่าซุนเหวินหลังจากที่กอบกู้เอกราชให้กับประเทศจีนได้ไม่นานก็เสียชีวิตลงนะฮะในขณะที่อายุยังไม่มากหลังจากนั้นก็นายพลเจียงไคเชกนะฮะก็ เป็นผู้นำประเทศนะฮะเมื่อต่อสู้กับทางพรรคคอมมิวนิสต์แล้วพ่ายแพ้ก็ค่อยๆล่นถอยค่อยๆล่นถอยสุดท้ายแล้วก็มาขึ้นเรือจากฝูเจี้ยนนะฮะแล้วก็ ขนเอาประชากรจำนวนหนึ่งนะทหารแล้วก็สมบัติละจำนวนหนึ่งขึ้นเรือข้ามมาที่เกาะไต้หวันนะโดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะกลับไปที่ประเทศจีนนะนี่คือสาเหตุที่เขาไม่ประกาศเอกราชในตอนต้นนะครับ ประเด็นก็คือสิ่งที่น่าสนใจของไต้หวันก็คือว่าในอดีตเขาก็เป็นประเทศเกษตรกรรม ประเทศใช้แรงงานอย่างเข้มข้นคล้ายคลึงกับประเทศไทยนะแต่ด้วย วิสัยทัศน์นะฮะของ ลูกชายของนายพลเจียงไคเชกนะฮะคือจางจิงกัวนะฮะลูกชายของเขาก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีต่อจากทางจางจงเจิ้นหรือเจียงไคเชกเนี่ยนะครับแล้วเขาก็มีการประกาศการพัฒนาประเทศนะฮะการก่อสร้าง สิบ อย่างนะฮะซึ่งในการก่อสร้าง สิบ อย่างเนี่ยก็ทำให้ประเทศมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะแล้วก็ก้าวสู่ยุคที่เป็นพูดง่ายๆก็คือมีความเจริญทางด้านอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสูงจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นเสาหลักของทางด้านเซมิคอนดักเตอร์ของโลกซึ่งเกาะเล็กๆของเขามีประชากรเพียง ยี่สิบสาม ล้านคนแต่สามารถที่จะเป็นเสาหลักของโลกในด้านเซมิคอนดักเตอร์ได้คนของเขาบวกกับวิสัยทัศน์ของผู้นำนะฮะ ก็นำพาไต้หวันมาจนถึงจุดๆนี้ได้นะฮะซึ่งในอนาคตไต้หวันจะเป็นยังไงผมก็บอกตรงๆว่าผมก็ไม่ทราบ เรื่องของการเมืองเราก็ไม่อยากที่จะไป รับรู้หรือก้าวก่ายนะฮะ ก็คงต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ว่าไต้หวันก็เป็นเกาะเล็กๆที่น่าสนใจและน่ามาท่องเที่ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังว่าเที่ยวไต้หวันเที่ยวยังไงสนุกแค่ไหนดีไหมครับคลิปนี้อาจจะดูเวียนหัวเวียนหัวหน่อยเพราะผมเดินไปเดินมานะฮะ ครั้งหน้าจะพยายามหาจุดนิ่งๆ ตั้งโต๊ะคุยนี่ก็คือ เอส เอส ซี Let's Talk นะฮะ ชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ฝากคอมเมนต์ได้เลย ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ